คือโจทย์ที่ดีนี่สำคัญที่สุดเลย งานวิจัยออกมาเนี่ยถ้าโจทย์มันผิดตั้งแต่ต้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ ทำไมคนส่วนใหญ่มองว่างานวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นหิ้งมันไม่ได้ขึ้นห้าง สัดส่วนของการนำงานวิจัยไปใช้หลังจากวิจัยในโลกนี้เลยนะครับมันน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะคือร้อยชิ้นเนี่ยหยิบไปได้ใช้สัก สิบ ชิ้น ถามว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกว่าเราไม่ได้ถูกใช้ตรงๆเนี่ยมันสูญเปล่าหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับมันกลายเป็นองค์ความรู้ที่ใช้ต่อยอดต่อไป มันกลายเป็นทักษะเป็นความรู้แอบแฝงที่ซ่อนอยู่ในตัวนักวิจัย ซ่อนอยู่ในผู้ประกอบการ ชุดวิจัยเนี่ยชุดวิจัยมุ่งเป้า แตกต่างจากงานวิจัยอย่างอื่นยังไงก็คือ มุ่งเป้าให้เอาไปใช้เราก็เลยมีการดีไซน์ว่ามุ่งเป้าให้เขาเอาไปใช้งานที่เราอยากจะช่วยก็คือ เอส เอ็ม อี ทำไมต้องเป็น เอส เอ็ม อี เพราะว่าเราก็มีความเชื่อว่าบริษัทใหญ่ๆอ่ะเขามีทรัพยากรพอที่จะทำวิจัยได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว คนที่เราอยากจะช่วยอ่ะมันคือ เอส เอ็ม อี เราก็เลยจัดชุดโครงการนี้ขึ้นมา คืออย่างนี้ครับ อันแรกเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ up แล้วก็รองมาก็คือเป็นรายกลางซึ่งมีน้อยมาก แล้วก็กลายเป็นรายใหญ่ รายใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมีหุ้นกับต่างชาตินั้นโดยจำนวนเนี่ย เอส เอ็ม อี เยอะที่สุด แต่ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ทุกคนที่จะทำนวัตกรรม เพราะการทำนวัตกรรมเนี่ย มันแพง คุณต้องรับความเสี่ยงได้ มันก็ไม่ใช่กับทุกคน มันก็จะมีภาษาธุรกิจว่า high risk high return คุณมีนวัตกรรมใหม่ที่มันแตกต่างจากของที่อยู่ในตลาด โอกาสที่คุณจะมีกำไรมากได้ market share เยอะๆเนี่ยมันก็มี เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่เนี่ยทุนก็ไม่มี การยอมรับความเสี่ยงเนี่ยมันก็ยาก คือไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ ทั้งโลกอะ เอส เอ็ม อี nature เป็นแบบนี้ ทีนี้ ทำไมรัฐถึงต้องสนับสนุน เพราะว่าอะไรคนเราก็น้อยลง ต่างชาติก็ลงทุนเราน้อยลง เทคโนโลยีเท่านั้นที่จะเป็นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเติบโตต่อไปได้ ในต่างประเทศเขาก็เจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันก็คือเขาก็อยากจะผลักดันให้ เอส เอ็ม อี มันเกิด นี่เวลาช่วย เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยเขาช่วยยังไงนะก็ช่วยแบบคนไทยนี่แหละครับก็คือเอานักวิจัยไปช่วย แต่จะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่โครงสร้างทางสังคมนะผมยกตัวอย่างอย่างในญี่ปุ่น นวัตกรรมในญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่อิงกับท้องถิ่น คือแต่ละที่เนี่ยมันจะมี material ที่ที่ไม่เหมือนกัน ในญี่ปุ่นก็จะมีมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นนวัตกรรมที่โปรโมทให้ เอส เอ็ม อี ในท้องถิ่น มีนวัตกรรมใหม่ก็เอาไปเชื่อมกับการท่องเที่ยวของตัวเอง หาตลาดให้เขา คนผลักดันนวัตกรรมเนี่ยเขารู้แล้วว่าคิดวิจัยได้นะ คุณต้องมีตลาดให้เขาด้วยนะ คุณต้องมีการโปรโมทอื่นๆด้วย มันถึงจะเกิดนักวิจัยเขาอะต้องมองหาแหล่งเงินทุนตลอดเวลา และนักวิจัยเขาก็ไม่ได้มีความมั่นคงอย่างเรา ในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นการ spin off คือนักวิจัยออกไปทำเป็นผู้ประกอบการ ไปร่วมมือกับบริษัทเอกชนเยอะนะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมมันมันต่างกัน ส่วนใหญ่แล้วนี่นะครับ part ใหญ่ก็คือ food แล้วก็เป็นจิวเวลรี่อีกอันก็จะเป็น non-food เป็นแปรรูปเกษตร ท่องเที่ยวอาจจะไม่ใช่ของกินแต่เป็นของแบบ souvenir ทำไม food เยอะที่สุด เพราะว่า food เนี่ยมันช่วยกระจายการวิจัยเนี่ยไปยังท้องถิ่นนะเพราะว่าแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีวัตถุดิบไม่เหมือนกัน งานวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแปรรูปยืดระยะเวลาของสินค้า เพราะมันช่วยสร้าง value มหาศาล งานวิจัยทำยังไงถึงทำให้คนไทยกล้าเสี่ยงมากขึ้น นวัตกรรมเป็นเรื่องดี แต่มันมีความเสี่ยง ทำวิจัยคุณลงทุน แล้วคุณถูกก๊อปปี้ได้ง่าย ความเสี่ยงที่ได้เนี่ยเราจะกล้าเสี่ยงเมื่อกำไรจากความเสี่ยงเนี่ยมันมากพอกำไรจากความเสี่ยงมาจากไหน กำไรจากความเสี่ยงมาจากการที่เขามีนวัตกรรมใหม่แล้วเขาสร้างรายได้ได้มาก ที่ผมอยากจะเน้นมากๆก็คือต้องเปลี่ยน mindset ว่าการวิจัยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่นักวิจัยทำงานของตัวเองคือเรียกวิจัยว่าไปทำงานแทน ผู้ประกอบการ มันต้องไปสร้างขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการ การวิจัยไปสู่ commercialization การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์จึงจะยั่งยืน ผู้ประกอบการกล้าเสี่ยง รัฐต้องกล้าซื้อด้วย